ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม1 Game Modify For Fun นะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Stardew Valley นะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้ mod Armor Ore นะ ซึ่ง mod ตัวเนี้ยก็คือชุดเกราะ วิธี craft มันออกมาก็ ใช้ผ้า แล้วก็ไอชุดเกราะเนี่ย แล้วแต่จำนวนผ้านะ ส่วนใหญ่ผมจะอ้างอิงจากเกม Minecraft นะ ว่าใช้จำนวนผ้าเท่าไหร่ ผมจะคราฟมาอย่างละ 2 ชุดนะ ผมเตรียมผ้าไว้ 48 อันนะ เมื่อคราฟเสร็จแล้วนะ ก็ ให้เอาเหล็กเนี่ยคลิกขวา แต่ว่า หน้า crafting เนี่ย มันไม่ใช่บั๊กนะ ผมลืมเขียนโปรแกรมให้มัน คลิกขวาได้นะ แบบยกเหล็กมาเงี้ย คลิกขวาลืมเขียน อันนี้คือลืมเขียนจริงๆนะ <laughs> โอเค กดไปหน้า Inventory ครับ แล้วก็เอาเหล็ก ไปคลิกขวา 2 ชุด เมื่อได้มา 2 ชุดแล้วก็ ให้ทำการ ลองใส่ดู ก็ใส่ได้นะ แต่ว่ามันสามารถอัปเกรดได้นะ โดยใช้ทองเนี่ยแหละอัปเกรด ถามว่าอัปเกรดข้ามขั้นได้ไหม ข้ามไม่ได้นะ มันต้องอัปเกรดไปตั้งแต่เหล็กทองแล้วก็เพชรนะ ทีนี้ พอมาถึงชุดทองแล้วจะมีให้เลือกว่าใช้ ทับทิมหรือว่าเพชรนะ ถ้าสมมุติว่าผมใช้เพชรแล้วจะไม่สามารถใช้ทับทิมได้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าผมใช้ทับทิมเนี่ย ก็จะไม่สามารถใช้เพชรอัปเกรดไปต่อได้นะ แต่ในอนาคตอาจจะอัปเดตเวอร์ชั่นทำให้มัน สามารถอัปเกรดร่วมกันได้นะ อันนี้ ผมเขียนผิด ที่จริงมันต้องเป็นเกราะกันเวทนะ ไม่ใช่เกราะกายภาพนะ เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ย เกราะกันเวทนะ Immunity อันนี้ก็จะเป็น Armor ส่วนไอ้ตรงเนี้ย หมวกเหล็ก เอ้ย หมวกทับทิมเนี่ย ผมเขียนผิดนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปแก้ในเวอร์ชั่นใหม่ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน โอเค คุณเห็นสลามตัวสีม่วงๆไหม เดี๋ยวผมจะลองให้มัน deal damage ดูนะ ปึ๊บ อันนี้ผมใส่รองเท้าอย่างเดียวนะ เข้า16อ่ะ แล้วถ้าผมใส่เสื้อลงไปด้วยอ่ะ ถอดออกหมดเลยนะ ใส่แค่เสื้อนะ จะโดนเท่าไหร่ 8 อ่ะ แล้วถ้าผมใส่กางเกงลงไปด้วยอ่ะ จะโดนเท่าไหร่ 1 1 ทีนี้ผมใส่หมวกไปด้วย จะโดนทีละเท่าไหร่ 1 ตัวเขียวๆ โดนทีละ10 โดนทีละ8 ก็โอเคนะ พอคงทนอยู่นะ ก็ถ้าถอดออกหมดเลยโดนทีละเท่าไหร่ มาลองดู โอ้โห 19 เลยเหรอ โอเค ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วนะ ก็รีวิวแค่นี้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตสำหรับ mod นี้นะ ผมก็จะอัปเดตในเพจนะ ซึ่งในเพจเนี่ย ก็จะมี ไม่ใช่แค่อัปเดตพวกตัว mod อย่างเดียวนะ เวลาทำคลิปอะไรใหม่ๆเงี้ย ก็จะลงคลิปไว้ในเพจให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ข้างล่างคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ